แม่น้อย โพธิ์งามค่ะ เปิดใจหลังจากที่ สี่ ปีนี้เป็นยังไงคะ ต้องบอกว่าหัวอกแม่เองเนี่ยก็ย่อมจะรักบุตรดั่งดวงใจ และการที่บุตรสาวเลือกคู่ชีวิตแน่นอนว่าผู้เป็นแม่ย่อมวิตกกังวลเช่นเดียวกันกับแม่น้อย โพธิ์งามค่ะ ห่วงใยบุตรอย่างหญิงรัฐาในฐานะคู่ครอง แต่วันนี้นะแม่น้อยหายห่วงกล้าพูดตุลคือเขยที่แม่เองต้องการหลังจากดารานักร้องสาวยอดกตัญญูยาย่าหญิงหรือหญิงรัฐาเองแง้มว่าได้เลิกแต่งงานกับแฟนหนุ่มอย่างไฮโซตุลจัดประมาณในช่วงปลายปีหรือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้แม่น้อยเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจในเรื่องค่าสินสอดเอาที่บุตรสบายใจล่าสุดแม่อารมณ์ดีเปิดใจถึงบุตรเขยว่าบุตรเขยเรื่องเก่าๆเรื่องอะไรเนี่ยแม่มีสนใจทั้งนั้นแหละสำหรับตรงนี้คุณมีเมียแล้วอะไรแล้วก็ไม่เป็นไรแต่พอแม่รู้ข่าวช่วงแรกๆแม่บอกว่าน้องหญิงหยุดเลยนะอย่าเป็นตัวเหลือบตัวลายฝั่งน้องหญิงเขาก็บอกว่าแม่ทำไมแม่พูดอย่างนั้นคือเราเป็นคนบ้านนอกไงก็พูดตรงๆเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันมีข่าวคมๆขึ้นมาเพราะว่าถ้าเขาไม่ผิดต่อให้เป็นความรักก็เถอะเขาไม่ทำจากนั้นแม่น้อยก็พูดถึงตุลอย่างชื่นชมว่าแม่พูดกับตุลว่าเข้าใจใช่ไหมตุลตุลน่ารักเขาบอกว่าผมให้สัญญาจะไม่ทำให้แม่ของน้องต้องเสียใจณวันนี้บอกเลยว่าเราคิดว่าตุลน่ะใช่ถ้าเธอเป็นพ่อคนแม่คนเธอจะรู้สึกคำนี้ปลื้มไปทุกอย่างเติมเต็มทุกอย่างแม่ถามตัวตลอดว่าจะมีใครนะที่ก้าวเข้ามาทำให้หญิงมีความสุขแม่มีความสุขไม่ใช่อยู่ที่เงิน ตรงนี้หญิงก็ปนเปื้อแม่เต็มที่ตรงที่เขาชื่นใจไอ้ที่มีรถมีบ้านไม่เอามาพูดเดี๋ยวปล่อยโฮก่อนนะแม่ก็ไม่เคยทราบมาก่อนก็รู้พร้อมๆกับมีข่าวหญิงเขาไม่ค่อยมาเล่าให้ฟังแม่ก็ขายส้มตำไปอย่างก่อนหน้าก็มีคนมาชอบชอบ มาเล่าให้ฟังแต่อันเนี้ยก็แสดงว่าเขาเนี่ยเอาความจริงจังเขาถึงกล้าเอามาบ้านถ้าเขาให้มาเหยียบบ้านเราได้เราก็โอเคซึ่งก็เป็นเรื่องเดียวที่ตอนแรกแม่ไม่สบายใจแต่พอเคลียร์แล้วก็ไฟเขียวจนตอนนี้ก็ผ่านมาสี่ปีที่ผ่านมาไม่มีใครกล้ามาเราก็ลุ้นว่าเขาจะเข้ามายังไงเพราะที่ผ่านมาเราอยู่กันสองคนเขากล้ามาก็ถือว่าเขาจริงใจกับบุตรเราวันแรกที่เจอเขาสูงมากประตูชั้นแคบประตูชั้นเตี้ยไปเลยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาน่ารักมากๆค่ะ